สวัสดีค่ะ พบกับครูแป๋วในฝึกอ่านง่ายๆ by ครูแป๋วนะคะสำหรับวันนี้ครูแป๋วก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแป๋วจะพาเด็กๆฝึกอ่านบทที่ 1 น้ำใสนะคะ ฝึกอ่านแบบแจกลูกสะกดคำกันค่ะ ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ
โบ บอ โอ โบ ไข่ ขอ ไอ ไข ไขไม้เอก ไข่ เล้า ลอ เอา เลา เลาไม้โท เล้า ราด รอ อา ดอ ราด บิน บอ อิ นอ บิน ปีก ปอ อี กอ ปีก ยิ้ม ยอ อิ มอ ยิ้ม ยิ้มไม้โท ยิ้ม มอง มอ อ งอ มอง ไหว้ หอวอ ไอ ไหว ไหวไม้โท ไหว้ รูป รอ อู ปอ รูป แคร่ คอรอ แอ แคร แครไม้เอก แคร่ ถ้วย ถอ อัว ยอ ถวย ถวยไม้โท ถ้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ